สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเป็นประจำเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ปัญหาเงินติดขัด หนี้สินรุมเร้า แก้ยังไงก็ไม่หายสักที ให้ทำอย่างนี้นะคะ บ้านที่มีของเต็มไปเยอะแยะมากมาย ไม่ได้เก็บ อาจจะทำให้การเงิน ที่กำลังจะไหลเข้ามาสู่ภายในบ้านเรา หยุดชะงัก เพราะเข้ามาได้เจอพลังงานลบ โดยมีของเกะกะรกรุงรังไปเต็มมากมาย เพราะฉะนั้นเราควรเก็บบ้าน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ให้มีของรกรุงรังแบบนี้ เลือกเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง มุมใดมุมหนึ่ง ซึ่งไม่ให้รกและไม่ให้เลอะเทอะเกะกะ โต๊ะทำงานก็เช่นกันค่ะ ไม่ควรปล่อยรกเลอะเทอะแบบนี้ ควรเก็บและเคลียร์ให้โล่ง ให้มีแต่โต๊ะที่ทำงานจริงๆ เพราะว่าจะทำให้การเงินสะดุด หนี้สินรุมเร้า เพราะว่าเราไม่เหลือที่ว่างเปล่า ไว้ให้โชคลาภอันใดได้ไหลเข้ามาเลยค่ะ ควรเลือกเก็บสิ่งของ หรือควรเก็บไว้ในห้องให้เป็นสัดเป็นส่วน ไม่สมควรปล่อยไว้ให้รกรุงรังแบบนี้นะคะ ควรเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ให้เลือกเป็นโซน เก็บไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน หรือเลือกห้องห้องหนึ่ง เพื่อไว้เก็บของใช้ต่างๆ ไว้เป็นสัดส่วน ไม่สมควรปล่อยไว้ให้รกและเลอะเทอะแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ